ว้าว คุณผู้ชมครับ หอยทากครับ ดูสิครับ เยอะแยะเหลือเกิน วันนี้เราจะทำการกำจัดหอยทากนะครับ กำจัดยังไงกำจัดด้วยวิธีไหนครับ นี่นะครับ ให้เราราดน้ำยาของเราลงไป บนตัวหอยทากแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดหอยทากหอยเวียน เมื่อหน้าฝนนะครับ มันก็จะมีหอยทากหอยเวียนเดินมาเยอะแยะมากินพืชผักสวนครัวของเรา ถ้าเราไม่กำจัดพืชผักสวนครัวของเราก็จะเสียหายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการกำจัดด้วยสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือยาสระผมนั่นเองครับ ยาสระผมแล้วก็น้ำยาล้างจานใช้แค่ 2 อย่างเท่านั้นครับ หอยทากหอยเวียน หายเกลี้ยงแน่นอน เพราะว่าเมื่อเราฉีดพ่นหรือว่าเทราดน้ำยาของเราลงไปบนหอยทาก หอยทากก็จะหยุดนิ่งแล้วก็จะตายนั่นเองครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการทำน้ำยากำจัดหอยทากหอยเวียนด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดหอยทากหอยเวียน อย่างแรกก็จะมีแชมพูสระผมแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ เราจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ2อย่างนี้ นี่ครับยาสระผมจะเป็นสูตรมะกรูดนะครับ เวลาหอยทากหอยเวียนโดนมะกรูดหรือว่ายาสระผมของเราเข้าไปนะครับ มันก็จะหยุดนิ่งหรือว่าแน่นิ่งนั่นเองครับ หรือว่ามันก็จะตายไปในที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกำจัดหอยทากกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา 1 แก้วแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำยาสระผมหรือว่าแชมพูสระผมของเราลงไป 1 ช้อนเลยครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้น้ำยากำจัดหอยทากหอยเวียนที่มากินพืชผักสวนครัวของเราแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากของใช้ในครัวเรือนของเรา ก็สามารถนำมากำจัดหอยทากหอยเวียนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปเลยครับนำไปลดลงบนตัวหอยทากเลยก็ได้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับให้เรานำไปราดรดลงบนตัวหอยทากแบบนี้ รับรองครับไม่ถึง1 นาที หอยทากก็จะหลุดตกแน่นิ่งไปเลยนะครับ และอย่างก็คือมันไม่กระดุกกระดิกอีกต่อไปครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการกำจัดหอยทากหอยเวียนที่มากินพืชผักสวนครัวของเรา ในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม